โอ้ไม่ เด็กๆถูกไดโนเสาร์ไล่ตาม เร็วเข้าเด็กๆซ่อนตัวในถ้ำ โอ้ไม่ ไดโนเสาร์ทำให้หินร่วงลงมา หวังว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ ซุปเปอร์ทรัค เราต้องการความช่วยเหลือที่ถ้ำ โอ้ไม่นะ เด็กๆยังอยู่ข้างใน เด็กๆติดอยู่ในถ้ำนะ ซุปเปอร์ทรัค ได้เวลาแปลงร่าง ซุปเปอร์ดริลจะทำลายหินและปล่อยเด็กๆออกมา ซุปเปอร์ทรัคจะเปิดทางได้ในไม่ช้า ใส่เต็มที่เลยนะซุปเปอร์ดริล เด็กๆกลัวอะไรกัน เสียงสว่านทำให้เด็กๆกลัวกันมาก หินก้อนนี้ต้องเร่งกำลังสูงสุด มันได้ผลทำต่อไปซุปเปอร์ทรัค ความช่วยเหลือกำลังมาแล้วนะเด็กๆ โอ้ไม่ เด็กๆกำลังยืนอยู่ในจุดอันตราย ระวัง เด็กๆรอก่อน
Hey. Aha. Uh-huh. Huh?
เด็กๆวิ่งเข้าไปในถ้ำ ดูนั่นสิ พวกเขาทิ้งเปลือกลูกกวาดเอาไว้ ซุปเปอร์ทรัคจะสำรวจถ้ำจนกว่าจะเจอเด็กๆ เด็กๆหายไปไหนนะ เด็กๆลอดผ่านช่องทางนี้ไป นายตัวใหญ่เกินจะผ่านไปได้
Hmm. Uh-huh. Hey. Aha.
อยู่ตรงนั้นเองเด็กๆ ไม่ต้องกลัวนะ เขาคือซุปเปอร์ทรัคและเขามาช่วยเธอนะ โอ้ไม่ เด็กคนหนึ่งจำนายไม่ได้นะซุปเปอร์ทรัคนายต้องตามหาเขา มีเด็กๆหายไป โอ้ไม่ เด็กติดอยู่ระหว่างหินสองก้อน ไม่เป็นไรนะเบบี้ ซุปเปอร์ดริลจะช่วยเธอออกมาเอง สว่านทำให้ถ้ำสั่นอีกแล้ว ถ้ำกำลังถล่ม วิ่ง เกือบจะถึงทางออกแล้ว วิ่งต่อไป ในที่สุดก็ออกมาจากถ้ำมืดๆได้ โอ้ไม่ ไดโนเสาร์กำลังรอพวกเราอยู่
Hey.
ปืนเปลี่ยนขนาดจะช่วยหยุดการโจมตีจูราสสิก
Hmm.
ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรหน่อย
Hmm.
ได้ผล โอ้ไม่ไทรเซราทอปส์ยังจะหาตัวเด็กๆอยู่ ใช่แล้วนายควรออกให้ห่างจากเด็กๆนะ มาลดขนาดเขาด้วยเหมือนกันเถอะวิธีนี้เขาจะทำร้ายเด็กๆไม่ได้อีก
Mhm.
เยี่ยมมากซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
โอ้ไดโนเสาร์พยายามจะเล่นกับเด็กๆ ไม่ต้องห่วงนะเจ้าไดโนเสาร์ตัวน้อยมาเล่นสนุกกับเพื่อนใหม่ได้เลย มาเริ่มการแข่งสตันท์กันเลย เยี่ยมไปเลยมาเล่ อืมทำอย่างอื่นได้อีกไหม ใช่แล้วไต่ทางลาดชัน เอาเลยมาเล่นายทำได้ โอ้ยเขาพลาด ช่วยเขาหน่อยทุกคน พวกเขาต้องการความช่วยเหลือนะแอมเบอร์ เยี่ยมมากทุกคน ไฟหน้าและกันชนของมาเล่แตกแต่ซุปเปอร์ทรัคจะแปลงร่างและแสดงแทนเขาเองใช่ไหม
Uh-huh.
เย้นายแปลงร่างเป็นซูเปอร์มอนสเตอร์ทรัค
Uh-huh. Uh.
ตื่นเต้นมากๆเลย ว้าวดูเขากระโดดสิ ทำได้ดีมากซูเปอร์มอนสเตอร์ทรัค ว้าวตีลังกาด้วย ว้าว มันเยี่ยมไปเลย ระวังนะซูเปอร์มอนสเตอร์ทรัค ฮูอย่างน้อยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ
Hmm. Mhm.
เหลือเชื่อไปเลย เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมจะกระโดดข้ามกองหินหรือยัง ไปเลย
Uh-huh.
ระวังสะดุดหินด้วย ตีลังกาต่ำเกินไป อุ้ย ต้องเจ็บแน่ๆล้อเขาติดหินแต่หินกำลังหล่นลงมา ใช้ เอส ที สามพัน เร็ว
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
โอ้ รังสีแช่แข็งช่วยเอาไว้ได้ ดึงขึ้นมา Super Monster Truck เย้ ทำได้แล้ว
Ah. Hmm.
ทำให้ดีกว่าครั้งแรก
Uh-huh.
ทุกคนเต็มไปด้วยความคาดหวัง
Uh-huh.
การแสดงเหลือเชื่อไปเลย ยอดมากเลย Super Truck ยังเหลืออีกสองอย่างเพื่อจบการแสดงผาดโผน
Hey.
เย้ ตีลังกาได้เยี่ยมเลย
Uh-huh.
การแสดงสุดท้ายกระโดดข้ามกองหิน มันง่ายสำหรับนายเลย Super Truck เป็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นมากๆ มาเล่ Monster Truck อาการดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะแอมเบอร์ พร้อมไหมทุกคน โอกาสสุดท้ายแล้ว ปิดฉากที่เยี่ยมไปเลย โว้วเป็นงานเลี้ยงวันตรุษจีนที่เยี่ยมไปเลย อืม อร่อย ชาร์จและเจ้ามังกรกำลังสนุกกันเลย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นายอยากขอพรเหรอ ขอพรอะไรไป เจอรี่ลอยขึ้นไปแล้ว ได้เวลาแปลงร่าง ฮูเกือบไปแล้ว เจอรี่ขอพรเป็นมังกรที่ทรงพลังที่สุดในคาร์ซิตี้ แล้วมันก็เป็นจริง ตอนนี้เขาควบคุมไม่อยู่แล้ว นายกำลังจะดับไฟเหรอ
Mm.
ดูข้างบนสิ มังกรตัวนั้นก่อกวนนายมากๆ ระวังนะโคมไฟไหม้หมดแล้ว
Mm. Mm? Mhm.
บันไดลิงช่วยให้ฉีดที่สูงๆได้
Mhm.
เจอรี่หยุดเถอะ วันตรุษจีนเป็นวันสำหรับเฉลิมฉลองนะ
Ah.
ไม่นะไม่ใช่โคมลอย เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัค
Hey. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
นายต้องใช้เอส
Mm?
ที สามพัน แล้วล่ะ
Uh-huh.
มือตะขอเป็นตัวเลือกที่ดี
Hey. Aha. Ha. Hmm. Aha. Hey. Hey.
ระวังนะโคมอันสุดท้ายเข้าใกล้ต้นไม้แล้วเยี่ยมไม่มีโคมลอยแล้ว
Mhm.
เอ้ยเจ้ามังกรไม่ยอมหยุด
Mm. Ah.
เยี่ยมคราวนี้นายต้องไปหยุดเจอรี่ เจอตัวเขาแล้วซูเปอร์ทรัค
Uh-uh-uh.
มังกรมาแล้ว
Hey. Ha. Uh-huh.
ว้าวเขามองไม่เห็นบันไดลิง
Aha.
พรวิเศษเขาหายไปแล้วเขากลับมาเป็นปกติ มันอันตรายมากเลยนะเจอรี่
Mm.
ว้าวพลุสวยมากเลย ไม่ต้องกลัวชาร์จเจอรี่เป็นมังกรนิสัยดีแล้ว สุขสันต์ปีใหม่นะทุกคน สวัสดีแครี่กำลังเตรียมเขาวงกตสำหรับวันฮาโลวีนเหรอเจอรี่ก็มาอยู่ในไร่ข้าวโพดด้วยเหมือนกัน เออเจอรี่หายไปไหนแล้ว เธอต้องไปหาเจอรี่นะ อะไรเหรอวอเตอร์ โอ้ไม่มีผีอยู่ตรงนี้ ซุปเปอร์ทรัคเรามีปัญหาแล้วมีผีอยู่ในไร่ข้าวโพด แครี่และเจอรี่ติดอยู่ข้างในพร้อมกับผีด้วย
Hmm.
ได้เวลาแปลงร่างแล้วซุปเปอร์ทรัค
Aha.
รถตำรวจมาช่วยจับผีแล้ว
Ha. Hmm.
เสียงไซเรนน่าจะทำให้ผีกลัวและทำให้แครี่และเจอรี่ตรงมาหานาย
Mhm.
ผีวิ่งไล่มาแล้ว วิ่ง แครี่วิ่งตามเสียงไซเรนไป Super Truck มาช่วยเธอจากผีแล้ว
Oh.
ผีเกือบจะจับตัวแครี่ไปแล้ว
Hmm.
ผีหายตัวไปแล้ว
Hey.
เราต้องพาเธอออกไปก่อน
Hey.
ไม่ต้องห่วง Super Truck จะกลับมาช่วยเจอรี่อีกครั้ง ผีพยายามจะขังพวกนายไว้ข้างใน
Ah.
นายควรไปหาทางออกอื่นๆนะ ผีเอามาวางเพื่อที่จะหลอกพวกนาย
Hmm.
ทางไหนดี
Huh?
นั่นน่าจะเป็นรอยล้อของเจอรี่ ตามไปดีกว่า
Uh-huh.
ไม่มีทางออก
Oh.
นั่นมันอะไร
Hmm?
โอ้มีรอยโคลนอีกแล้ว จะทำอะไรต่อ ข้างหลังนาย
Ah.
เขาอยู่นั่นไง
Ha.
ฉันคิดว่าได้เวลาหยุดเจ้าผีตัวนี้ด้วย เอส ทีสามพัน
Uh-huh.
แล้วล่ะ เครื่องดูดวิญญาณ เยี่ยมเลย รออยู่นี่นะแครี่ Super Truck จะจัดการทุกอย่างเอง
Huh?
Super Truck
Huh?
ผีอยู่ข้างหลังนาย
Ah.
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจอรี่หายไปไหน
Ah.
เจอรี่ นายแต่งเป็นผีเหรอเนี่ย แกล้งแบบนี้ไม่สนุกเลยนะ นายต้องไปขอโทษแครี่เดี๋ยวนี้ เธอรับคำขอโทษ แต่ไม่ควรแกล้งอะไรแบบนี้นะ
Uh-huh.
แกล้งอีกแล้วเหรอเจอรี่ ฮ่าฮ่าฮ่า สุขสันต์วันฮาโลวีนนะ สวัสดีเจอรี่ นายกำลังพยายามทำลายสถิติอยู่เหรอ สวัสดีเอ็ดนา ดูเหมือนเธอกำลังขุดอย่างหนักเลยนะ เนื่องในโอกาสพิเศษเหรอ
Mm.
เข้าใจละ งั้นเธอทำต่อไปเถอะ โอ้โอ้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล การขุดของเอ็ดนาทำให้ผนังร่วงลงมา เจอรี่นายควรหยุดก่อน เอ็ดนาหยุดขุดก่อน อุโมงค์กำลังพังลงมา และเจอรี่ก็ยังอยู่ข้างใน โอ้ไม่ ข่าวเจอรี่กำลังมีปัญหา
Oh! Mm-hmm.
อุโมงค์โดนปิด
Yamo.
นายจะแปลงร่างเป็นรถอะไรเพื่อเข้าไปข้างใน
Huh.
Super Truck
Huh. Maha. Hmm. Huh. Ichumo.
เจอรี่ Super Truck เข้ามาช่วยแล้ว นายได้ยินอะไรไหม หินทำให้ท่อแตก Super Truck นายต้องทำอะไรสักอย่างโดยเร็ว
Balinda.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัค
Oh.
ไปเร็ว
Hmm. Hmm.
เกิดอะไรขึ้น
Oh. Hmm.
ระวังนะ
Oh. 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 Oh, oh, Maneme, Renato, Tsumo.
โอ้ไม่ น้ำกำลังมาทางนี้
Oh.
นายจำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เอส ที สามพัน
Hmm. Hmm.
เลเซอร์เหรอ
Oh. Uh-huh.
เยี่ยมไปเลย
Ah. Ah.
ทำได้เจ๋งมากซุปเปอร์ทรัค
Hmm.
นายทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลย
Hmm. Ho ho. Huh. Ha ha. He he he. Ho. He he.
ขอให้สนุกกับการเล่นสเก็ตนะทุกๆคน
Ha ha. Ha.
แล้วเจอกันใหม่นะ
Ho. Waya. Yoo-hoo. Hmm.